แดงไหน เออ แดงวาเลนไทน์ค่ะ เสียงชัดเจนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ผมยาวเร็วจัง ขอบคุณค่ะ แม่อวยพรวันเกิดให้หน่อย Happy Birthday ค่ะ แม่สวยมาก พี่เพชรมาจันทบุรีเมื่อไหร่ วันที่ 24 กุมภาค่ะ วันที่ 24 กุมภาค่ะ รออุดหนุนทุเรียนขอบคุณนะคะ แก้วน้ำเลิศมากขอบคุณค่ะ ช่องไหนช่องจริงครับแม่ช่องจริงมีทั้งหมด 5 ช่องค่ะ สวยมากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีลูกกดชะค่ะ แฟนคลับชาวจันทร์รอแม่เวอร์ เอาดีๆ เลิศ เมื่อหัวค่ำทำไมไลฟ์ดับครับ เออ มันตัดไปค่ะ เหมือนช่องทุเรียนบ้านฉันมันโดนเตือนนะคะก็เลยลงไลฟ์ค่ะ ลูกคุณหนูมาแล้วขอบคุณค่ะ เข้ามารับฝากเขาจงเข้าใจนะคะ เปิดการมองเห็นกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ ต่อผมปู่ผมย่าใช่ รับงานในวงการบันเทิงก็ต้องสวยนะคะ support นะคะ แม่พ่นอิงหน่อยค่ะ Hi everyone I want to talk English with everyone support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ โซจึงขอบคุณมากค่ะ เพชรว่ามันโป๊ไปไหมวะซีทูเกิน เรื่องราวดีๆ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับใจส้มเพื่อเปิดการมองเห็นกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ ชุดนี้แซ่บซื้อใหม่วันนี้แน่ๆ อ๋อเขาเพิ่งมาส่งเมื่อเช้าค่ะลูก สั่งทางชีอินมานานแล้วแต่เพิ่งมาถึง <coughs> เพิ่งมาส่งค่ะ เลิศ ต่อผมที่ไหนคะชริยาแบงคอกค่ะ ดูคลิปแม่ตั้งแต่ม.3 จนตอนนี้โตแล้ว เลิศ so expensive ต่อผมเท่าไหร่คะถ้าราคาจริงคือ 55,000ค่ะ แต่พี่เพชรเป็น ambassador ต่อฟรีค่ะ พี่เพชรเป็น ambassador ของชริยาแบงคอกต่อฟรีค่ะ หุยขอบคุณลูกฮันเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ Good evening นะคะฮันเตอร์ ขอบคุณลูกฮันเตอร์สำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะพลุค่ะ ขอบคุณที่ support ค่ะ สวยจึ้งขอบคุณค่ะ ดูพี่เพชรตั้งแต่ Oh my god คอมเมนต์เร็วมาก I cannot reading, so sorry. Hi everyone, welcome to my channel นะคะทำไมวันนี้ชุดดูหรูหราหมาเห่า จริงเหรอคะ จริงๆแอบโชว์ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเอานี้ปิดก่อนกำลังลดน้ำหนักอยู่หวังว่าจะไม่ว่ากันนะคะ เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ ผมปู่ผมย่า เออ วันนี้อยู่บ้านเหรอคะ ใช่ค่ะ วันนี้อยู่บ้านค่ะ อยู่คนเดียวเหรอคะ ใช่ อยู่ข้างล่างคนเดียวค่ะ พี่แฟมกับพี่ออย พี่แฟมอยู่ในห้องทำงาน พี่ออยอยู่บนบ้านค่ะ ว่าจะลงมาดูหนังสักเรื่อง แนะนำหนังเลิศเลิศ Netflix สักเรื่องได้ไหมคะ ดราม่าตัดคลิปเสร็จแล้วดราม่าอ่านเมนไม่ทันเร็วมากจริง อ่านไม่ทันจริง ๆ ค่ะ ขังแปดหนังโกยเถอะโยม ไม่เอาหนังไทยสิ เอาหนังฝรั่งธี่หยดดูแล้วค่ะ ขอหนังฝรั่งค่ะ ธี่หยด2ดูแล้วค่ะ365 Day โอเค หนังไทยหรือหนังฝรั่งคะ365 Day แป๊บแป๊บ1,000คนดูเลิศขอบคุณค่ะ แม่จะมาห้วยขวางอีกเมื่อไหร่ ยังไม่ทราบเลยค่ะ นี่คือแดงไหน นี่คือแดงไหน ก็แดงเพชรนี่แหละค่ะ พี่เพชรอยู่บ้านเจ้านายพี่เพชรค่ะ เจ้านายพี่เพชรค่ะ ชื่อว่าคุณออยค่ะ อย่าเรียกว่าคุณนายเลยอยู่บ้านผู้จัดการดาราค่ะ เข้ามาอยู่บ้าน Academy ค่ะ Do you want to do this? Do you want to do this? เพชรเอ็นเพชรแทงนะคะ พี่เพชรปังมากช่วงนี้ขอบพระคุณค่ะ The Turn Cool ไม่ไปล่าผู้หรอแม่วันนี้ 365 Day หนังฝรั่งสนุก มันตรงกับเรื่องยังไงนะ เดี๋ยวขอเปิดกันนะคะ 365 Day เหรอ หนังฝรั่งใช่ไหมคะ พิมพ์คำว่า 365 Day เลยใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะคะ Netflix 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 Accept
เฮ้ยตาเลิก ครับ ทำอะไรอ่ะ ย่างกุ้งครับ
ค้นหา 365 Day 3อ๋อโอเค เจอแล้วค่ะ โอเค มันมี 365 วันกับอีก 365 วัน สรุปเรื่องไหนกันแน่วะ หรือว่ามันเรื่องเดียวกันวะ โอ้ยดาราโดนเตือนแล้วว่าขอออกแล้วเข้าใหม่นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ มันบอกว่าเพชรเปิดเผยร่างกาย เพชรก็งงเหมือนกัน เอามาใกล้ๆหน้าแล้วกัน พี่เพชรว่าพี่เพชรพูดไปหลายรอบแล้วนะคะ ทุเรียนเริ่มขาย 23 24 นี้ค่ะ พุงออกค่ะ เออ อันนู้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อ่ะ จบสรุป โชว์นั่นก็ไม่ได้ โชว์นี้ก็ไม่ได้ โอ้ย ดาราเหนื่อย นะคะ พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าดาราจะได้ไปขอนแก่นกับพี่เฟิร์นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว confirm อีกที ถ้าได้ไปก็ชาวขอนแก่นเจอกันนะคะ ผมแท้ไหมคะ ผมแท้ค่ะ ผมที่เอามาต่อคือผมแท้ 100% ค่ะ สวยไหมคะ แม่หน้าม้าปัดปัดหน่อย โอเค ปัดไปไหนเนาะ สวยไฮโซมากขอบคุณค่ะ งามมาก วันนี้เรียบร้อยผู้ดีมาก แดงไหน มันดูเลิศ ผมแม็กเอง แม็กตัดให้พี่เพชร แม่กินยาหรือยังคะ กินยาอะไรเอ่ยดิฉันไม่ได้เป็นอะไรต้องกินยาทำไมคะ แค่เสียงแหบ เสียงแหบเพราะแดกเหล้าเยอะ ต้องกินยาด้วยเหรอคะ แม่ไปฉีดโหนกมาหรือเปล่าคะ ไม่ได้ไปนะคะ อนาคตพี่เพชรได้ย้ายมาอยู่ บ้านที่กทม มีทีมงานพี่ออยคอยดูแล ปังแน่ๆ ขอบคุณค่ะ แม่สวยมากออร่าสุดๆ ขอบคุณค่ะ แม่สวยสมออร่าดารา ขอบคุณค่ะ เจอตัวจริงที่รังสิตสวยเวอร์จริง ๆ แม่ ขอบพระคุณค่ะ ทำยังไงให้สวยขึ้นคะ โบท็อกค่ะ ต่อผมค่ะ กินยาคุมค่ะ ฟิลเตอร์ค่ะ เจอตัวจริงพี่ขาว อันนี้ตอแหลและตัวจริงดิฉันผิวสีดำค่ะ พักขาวค่ะ ตัวจริงแม่ผิวแทนค่ะ อันนี้ตอแหล อีบอกว่าเจอตัวจริงกูแล้วขาวนะคืออีพวกตอแหล เพราะว่าตัวจริงกูคือคนผิวสีแทนค่ะ เอาจริง ๆ แต่ก่อนเฉยๆเวอร์ทุกวันนี้ชีวิต so sad I have to do พี่เพชรทำให้ I so smile so run and I follow you ทุกคลิป Thank you so much แม่สวยดัง the sun แปลว่าพระอาทิตย์ สวัสดีคุณดิวธีรคุณทิวธีรวัตรค่ะ แม่ผมปู่ผมย่ามาก ๆ ขอบคุณค่ะ ทุกวันนี้ฉันติดดูเยเพชรขอบคุณค่ะ ในไลฟ์สวยกว่าตัวจริง ใช่เพราะในไลฟ์ใส่ฟิลเตอร์ได้ตัวจริงใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้ค่ะ get feel ไหมคะ ในไลฟ์สวยกว่าอยู่แล้ว เพราะในไลฟ์ใส่ฟิลเตอร์ได้ ตัวจริงมึงจะใส่ฟิลเตอร์ยังไงกูถามกูตอบกูหน่อยสิตัวจริงจะใส่ฟิลเตอร์ยังไงคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ I look at you every day, Pesci. How tall are you? I have 168 ค่ะ 168เซนติเมตรค่ะ อยากให้แม่บอกฝันดีหนูหน่อย Good night แม่อย่ากินเยอะสุขภาพจะไม่ดี เราต้องมั่นเนาะ ได้ทีมใหม่อีกแล้ว แม่ได้ดูโหนกระแส แต่ก่อนแอมไม่ค่อยโอเคกับพี่เพชร but today I'm love you มากๆ Thank you so much ค่ะ เจ๊ก้องจะสาบแม่ เพราะอะไรอ่ะอ่านไม่ทันอ่ะ สำเนียงรถเวอร์ขอบคุณค่ะ เจ๊ก้องจะสาบแม่ เพราะแม่อะไร เจ๊ก้องจะสาบแม่ เพราะแม่ไปพูดว่าตู้ทองเคลื่อนที่ เออ กูเป็นคนตั้งฉายานี้ให้มันเองครับมันจะมาสาบกูทำไมคะ เจ๊ก้องทองเคลื่อนที่ฉายานี้เลิศจะตาย สำเนียงรถเวอร์พี่เพชรพูดวลีรองเท้าพื้นแดงหน่อยครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ รองเท้าพื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝัน คริสเตียนลาบูตอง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  ได้ไหมคะ ช่องหลักคือช่องเพชรซี่เอ็กทุเรียนบ้านฉันค่ะ อันนี้ช่องเอาไว้ไลฟ์สดแอปแอปค่ะ ไลฟ์สดแอปแอปหมายถึงว่าเอาไว้ไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับค่ะ แต่ก่อนไม่ค่อยโอเค ดูพี่คลิปทุกคลิปขอบคุณที่ทำให้วันแย่ๆของหนูมีรอยยิ้มค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณน้องทิวนะคะสำหรับของขวัญค่ะ แม่ขอวลีเด็ดทำยังไงให้สวยเหมือนแม่คะเลิศอันนี้ตอบยากว่ะ แม่เหมือนนาโอมิแคมเบลเลิศแม่ตลกอะติดตามตั้งแต่Socialcam so long time ขอบคุณมาก ๆ นะคะ นี่นะคะ สวัสดีคุณปอนค่ะ พี่เพชรเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ กูเป็นผู้หญิงค่ะ มีทุกอย่างเหมือนผู้หญิงค่ะ ยกเว้นงู support ทุกวันเลยค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ แม่มีกี่ช่อง5ช่องค่ะ เรื่องราวดีๆเวอร์นะคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ เสื้อสีแดงสวยมากขอบคุณค่ะ พี่เพชรอายุเท่าไหร่ 44 ค่ะ เดวิลสาว สาวเล็บแดง นาโอมิติดต่อพี่ไปเดินแบบยังคะค่ะ กูอ้วนขนาดนี้จะมาติดต่ออะไรคะ น้ำหนักขึ้นมาตั้ง 5 โล พักติดต่อค่ะ แน่นอนตอนไหน วันนี้ขออนุญาตนอนเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ดาราตื่นเช้ามาก แล้วก็พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปขอนแก่นหรือเปล่า ถ้าได้ไปขอนแก่นก็เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตนะคะ แต่ว่าคงคิดว่าคงไม่ได้ไปอ่ะ คงตื่นสาย คุณปอนขอบคุณนะคะ เร็วๆนี้นะคะ สติกเกอร์พูดได้ไหมวะ สติกเกอร์บ้านเขียวของดิฉันจะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนฝากสนับสนุนด้วยนะคะ ราคาน่ารัก 69 บาทค่ะ โอ๊ยพูดได้ไหมวะ ราคาน่ารัก 69 บอค่ะ รออุดหนุนด้วยนะคะ สติกเกอร์บ้านเขียวนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ เดี๋ยวต้องถามคุณปอนนะคะ โอ้ย69 ซื้อไปเถอะค่ะ เอาไว้ส่งคุยกับเพื่อนๆ เลิศๆ เก๋ๆ นะคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ แม่มาทำอะไรที่ขอนแก่น แม่น่าจะไป fight กับเซตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเปล่าแม่ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะไปทำคอนเทนต์กับเซตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ไปกับกังนำค่ะ มีผลงานอะไรให้ติดตามไหมคะแม่ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ รอแค่ติดตามฉันไปขายทุเรียนก็พอ ส่วนงานรีวิวรับเสมอๆนะคะ จะส่งไปให้รีวิวที่นี่ หรือจะส่งไปให้รีวิวที่จันทบุรีก็ไม่ติดค่ะนะคะ แต่สิ่งที่อยากให้ support เลยวีเห็นวันนี้คนถามหาแม่ในไลฟ์พี่เฟิร์นเยอะมาก พี่เขาบอกว่าวันนี้กะจะมาไลฟ์แต่พี่ไปต่อผมถูกต้องค่ะ พี่ป๊อปเขาไม่ยอม PK กับใครเลยนะคะ คุณป๊อปอาสยามเขาเป็นคนที่เชิดพอสมควรนะ ติดต่องานทานข้าวก็ไม่อ่าน ดิฉันว่าเขาเป็นคนที่เชิดพอสมควรนะเขาเป็นคนที่เขาไม่อยากได้เงินหรอดิฉันงงอ่ะ ถ้าเพชรกับป๊อปรวมกันรวมตัวกันเนี่ย คนดูเกือบ 5,000 แน่นอน แต่ป๊อปเขาไม่รับงานงงมาก เพชรก็งงนะคะเพราะอะไร เขาไม่รับงานร่วมกับคนอื่นเลยกูงงแล้วบอกกูจะรับแต่งานพระเอก รับงานพระเอกเท่านั้น กูงงแล้วได้เป็นพระเอกอย่างตอนนี้พระเอกกี่โมง รับบทตลกแบบกูก็ได้เนี่ยได้เงินทุกวันกูละงง พี่ทั้งให้ทีมงานทักไปบ้านเขียวทั้งทักส่วนตัว แอะทักไปให้ของขวัญนางในไลฟ์สดเวลานางไลฟ์ก็ไปให้ของขวัญนาง นางอ่ะขอบคุณคุณเพชรนะครับขอบคุณคุณเพชรนะครับแต่นางอ่ะไม่รู้ว่าดิฉันคือใครเขาจะขบับไปด้วยความที่นางเป็นเน็ตไอดอลรุ่นใหม่ ดิฉันเป็นเน็ตไอรุ่นเก่านางก็เลยไม่รู้จักดิฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจไหม นางอ่ะไม่รู้จักดิฉันแต่ว่าฉันน่ะรู้จักนางอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเป็นดารารุ่นเก่าเนาะเขาก็ไม่ค่อยดูอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะแต่ follow แต่เด็กใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ รีวิวผมหน่อยครับภัทรบางกอกคุณคือใครคะ คุณเป็นใครคะ วันนี้เพชรได้ของขวัญเกือบ 4,000 บาทค่ะของขวัญบน TikTok ใช่ไหมคะเกือบ 4,000 คะแนนขอบคุณแฟนคลับค่ะ วันนี้มีแต่คนมา support นะคะได้เกือบ 4,000 คะแนนค่ะ แต่ยังได้อีกนะคะขออีกได้นะคะ รีวิวอะไรอ่ะรีวิวผมที่ต่อมาอ๋อดีมากเลยค่ะต่อร้านนี้มา3 ครั้งแล้วค่ะ ดีทุกรอบค่ะ สวยทุกรอบแล้วก็ปมเล็กนอนสบายสระไดง่ายค่ะ สวยแต่น้อยกว่าฮันเตอร์เลิศ ดารา cover เสียงแม่เต็มเลยโอล่าสุดเยอะมากขอบคุณจริงๆค่ะไม่รู้จะขอบคุณยังไง เจ๊เบียร์เล่น TikTok อะไรดิฉันไม่ทราบเลยค่ะไม่ได้ติดต่อกับน้องเข้ามาเป็นปีแล้วค่ะ ครั้งแรกที่มาทันดูไลฟ์สดของพี่เลิศกดติดตามด้วยนะคะ ฝาก follow ด้วยนะคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ อยาก69กับพี่เพชรเลิศ ใครๆก็อยากกินงูเพชรเพชรก็งงเหมือนกันเพราะอะไร ไม่ได้อยู่ขอนแก่นแล้วค่ะย้ายมาอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ ย้ายมาอยู่ปทุมธานีค่ะ เบอร์ 1รังสิตขอบคุณค่ะวันนี้หน้าม้าเลิศ วันนี้คนดู 1,500 แล้วแม่ดารามาก ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณ 1,500 ท่านนะคะ เวอร์ชันนี้น่ารักมากๆ ขอบคุณค่ะ น้องพลอยสศิธร thank you so much for gift นะคะ ด่าหนูหน่อยค่ะ หนูชื่อเพลง อีเพลง อีชั้นต่ำ อีไร้ค่า อีไม่เก๋ แม่วันนี้สวยจึ้ง ขอบคุณค่ะ สวยมากเกิน โอ้ ทำไมมุมนี้กูเหมือนกระติกเพื่อนแตงโมจังเลยวะ ฮะ ทำไมมุมนี้กูเหมือนกระติกจังเลยวะ กูไม่อยากเหมือนนะ กูไม่อยากเหมือนนะคะ ตายแล้ว ตอนเชิดหน้าขึ้นอย่างนี้เหมือนอีกระติกเวอร์ เหมือนจริงแม่ เออ ประสาท สวยมาก ขอบพระคุณค่ะ เจ้าหญิงแห่งวงการเผาศพ เออ ชื่อเลิศ เป็นสัปเหร่อใช่ไหมคะ แต่ว่าตั้งชื่อให้มันดูเก๋ๆใช่ไหมคะ จริงๆเป็นอาชีพสัปเหร่อ แต่ตั้งชื่อให้มันเก๋ๆใช่ไหมคะ คนดู 1,800 ขอบคุณค่ะ ชุดนี้มันเลิศ นั่นกระติก นี่กระโถน เออ ผมส่งคน พูด support หน่อยค่ะ ขอแรง support ก่อนค่ะ ให้ผู้ support ใจส้มยังไม่มาสักดวง ของขวัญไม่มีสักชิ้น กูเหนื่อยจะ support แล้ว support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ เลิศ ขอบคุณค่ะ เออ หมวกมาหมีมาต้องให้กระตุ้น support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ได้ไหมคะ กูถามว่า support ได้ไหมคะ เลิศ ขอบคุณค่ะ โอ้ย กูเหนื่อย ขอบคุณที่รักกันค่ะ ขอบคุณที่ support น่ารักมาก พวกคุณทำไมน่ารักจังวะ พวกคุณน่ารักจริงๆค่ะ เพชรขอบคุณพวกคุณจริงๆค่ะ อุ้ย กุหลาบมาไม่หยุด หัวใจมาไม่หยุด ใจส้มมาไม่หยุด พอ หยุดแล้ว กูเหนื่อย ขี้เกียจขอบคุณ หยุดการส่ง ขี้เกียจขอบคุณแล้วค่ะ เมื่อยปาก หยุด เพชรบอกให้หยุด เออ กูบอกให้หยุดเหมือนกูยิ่งยุ หยุด หยุด หลักไม่ต้องการหยุด คุณหมิวหยุด คุณคิดตาหยุด คุณนัทหยุด คุณปุยนุ่นหยุด หยุด Stop stop I wanna say stop okay stop send me gift stop หยุด เออ กูบอกให้หยุดยิ่งยุ ยิ่งหยุดยิ่งยุ หยุด ไม่ใช่ส้มหยุดนะครับ เพชรบอกให้หยุด คุณปั่นเงินหยุด หยุดอ๋อกูไม่พูดแล้วถ้างั้นแล้วแต่พวกมึงเถอะ จะให้ก็ให้มา เติมฟิลได้ไหมคะ ต่อเนื่องยั่วๆเติมฟิลได้ไหมคะ เพชรขอไปโอ้เนี่ยมันจะโป๊ตรงนี้แหละไม่เลิศเลยอ่ะ เพชรขอเติมฟิลก่อนได้ไหมคะ โอ้ยกูเบื่อว่ะ Support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ support เบียร์ support น้ำแข็งผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ support โซดา แสงโสมผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ พิมพ์ว่าได้หรือไม่ได้ค่ะ ให้ของขวัญเพชรเพชรเดี๋ยวไปแลกเองกูแลกไปซื้อแสงโสมได้ไหมคะ ได้ เออเลิศ